สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคมชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ เสียงอู้อี้ เสียงเบานะคะ มีเสียงไอ เสียงกระแอมนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะว่า ไม่ เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ จากอาการป่วย ก็เสียงอาจจะดูน่ารำคาญนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณกับเขาถึงได้กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ <coughs> ไพ่หนึ่งถ้วย สี่เหรียญนะคะ และเป็นไพ่สองดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ คุยกับชาววันอาทิตย์ค่ะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ดินพฤษภกันย์มังกรแล้วก็ลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา LGBTQ+ นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสาเหตุนะคะ energy หลักๆที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเลยนะ ก็คือความสัมพันธ์ที่มี choice นะคะ เข้ามาเพิ่มเติมในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เรา ความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่3 4 5 นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ ชู้สาวเสมอไป อาจจะเป็นคนรอบข้างนะคะ ครอบครัวญาติพี่น้อง กลุ่มเพื่อน สังคม อะไรประมาณเนี้ย ที่เข้ามา ยุ่งวุ่นวายนะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันไม่ได้นะคะ มีคนไม่เห็นด้วย นะ ในความรักครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน 2 นะคะ ความลับถูกเปิดเผยนะ โป๊ะแตกนะคะ สิ่งที่ปิดบังกันไว้นะ สิ่งที่ โกหกไปนะคะ ความลับแตกปุ๊บ รับไม่ได้นะคะ ก็เลยจะต้องจบความสัมพันธ์แยกย้ายกันไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่เดทค่ะ โอ้ The Fool และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เอาจริงๆแล้วในเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ คนที่คุณยังคิดถึง อาจจะเป็นคนนี้ที่คุณคิดถึงหรืออาจจะเป็นเก่ากว่านั้นก็ได้นะคะ จะมีการวนเวียนกลับเข้ามานะคะ มาพูดมาคุยนะ มาสื่อสารนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ แต่อยู่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาได้กลับเข้ามาพูดคุยหรือเปล่าอันนี้ แล้วแต่เลยนะคะ แต่หน้าไพ่พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีคนเก่าๆกลับเข้ามา หรือถ้าหากว่าไม่ใช่คนเก่าก็อาจจะเป็น new ไปเลย คนใหม่ไปเลยค่ะ ใหม่ที่นี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะ อาจจะเป็นชาวพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือคนที่ทำงานใน เขาเรียกว่า งานเกี่ยวกับ ทางการแพทย์พยาบาล การช่วยเหลือคน นะคะ งานเบื้องหลัง อะไรประมาณเนี้ย เป็นหมอ เป็นศัลยแพทย์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือทำงานเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของคนแบบนี้ก็ได้ นะ ก็มีโอกาสค่ะที่จะได้เจอนะ ได้เจอทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ แล้วแต่ energy ของใคร นะคะ แต่หน้าไพ่ไม่สัมผัสได้เป็นประมาณนี้นะ แต่ถามว่าตัวคุณจะให้โอกาสไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยอะ แต่ตามหน้าไพ่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้คิดที่จะแบบจริงจังในเรื่องของความรักขนาดนั้น มันเป็นช่วงที่ตัวคุณอยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไป มีความสุขกับตัวเอง อะไรประมาณนี้ แต่ลึกๆแล้ว ควีนถือเหรียญก็ยังมีความทรงจำกับคนเก่าๆที่ยังถือไว้อยู่ นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นมาดูกันนะคะ High Priestess ค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ หนึ่งดาบ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะคิดถึงชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ <coughs> เอาจริงๆคุณยังไม่ได้ลืมเขาหรอก เขายังเป็นคนคนนั้นในใจคุณยังเป็นหนึ่งเดียวในใจ แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในใจไง มันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันจับต้องไม่ได้นะ มันอยู่ในความคิดอยู่ในหัวใจอยู่ในหัวสมอง ไม่ได้ลืมหรอก ยังอยู่ตรงนั้นยังอยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหนเลย นะคะ คุณใช้ชีวิตของคุณไป เพียงแต่ยังเก็บซ่อนคนคนนี้อยู่ในซอกลึกๆนะคะของหัวใจของความทรงจำของคุณนั่นเองนะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่ อยากจะดึงออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่ Strength ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาว ราศีเมษลัคนาเมษราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เขาก็คิดถึงคุณ แต่เขาก็พยายามอย่างยิ่งเลยที่จะต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เพื่อที่จะได้ move on ไปข้างหน้า เพราะเขารู้ว่า ต้องอดทน อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณและตัวเขาต่างคนต่างมีเวมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วก็การที่จะหมุนวนกลับมานั้น ต่างคนต่างก็รู้ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ เพราะไพ่ Strength บ่งบอกถึงความยากลำบาก บ่งบอกถึงความต่างมากๆมากๆที่แบบ จะมาบรรจบหากันได้อะ ประมาณนั้น นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่รู้สึกว่าคุณและเขาทั้งคู่พยายามใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติ แต่ พยายามกลบเกลื่อน พยายามกันหัวใจ พยายามควบคุม ความคิดถึงหรือว่าความรู้สึกที่มีให้กัน ให้มันแบบซ่อนเข้าไปได้ลึกให้มากที่สุด นะคะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาความอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของ คนรักเก่า และชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร แม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เดอะสตาร์ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เอาความอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและคนรักเก่าที่คุณคิดถึง มารู้สึกถึงความปรารถนาดีนะ ที่อยากจะให้ กันและกันได้มีอนาคตที่ดี คือเหมือนกับยอมรับแหละว่ามันคงกลับมาไม่ได้แล้ว ต่างคนต่าง move on แล้วก็คาดหวังว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะสบายดี นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่5ไม้เท้าค่ะ <coughs> 10ดาบ คิงถือถ้วย และเป็นไพ่5เหรียญ ชาวธาตุน้ำขอโทษค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่าปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว เราผ่านความเจ็บปวด ผ่านความยากลำบาก ผ่านช่วงเวลาที่แสนสาหัสมาแล้ว ก็ให้มันผ่านไปกลายเป็นอดีตไป ถ้าหากว่าเรายังจมยังมัวแต่เอาตัวเองเข้าไป อยู่ท่ามกลาง นะคะ ความคิด ลบ energy ลบ ความสัมพันธ์ toxic นะคะ เหล่านั้นน่ะ คุณจะไม่มีทางที่จะลุกขึ้นยืนแล้วจะเข้มแข็งได้เลย แล้วคุณจะไม่มีโอกาสเลยที่จะ เดินหน้าต่อได้ ทั้งที่โอกาสในวันข้างหน้ามันมี คนเราล้มได้ก็ต้องลุกได้นะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้นะ ไม่เข้มแข็งวันนี้ ขอให้คุณรักตัวเอง แล้วสักวันหนึ่งคุณจะได้เข้มแข็งได้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยในช่องทางของ YouTube นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ